ตม
แน่ต้มสิถึงน้องเฝ้าเช็ดไหม เฝ้าเช็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตุ่มมาดู
บอกมันล้างไหมล่ะ <laughs> ล้างล้างมันยับไปบอกมันล้างไป
ล่าง ล่าง
เออยับไปบอกมัน
ล่าง
เออ
ล่าง
เออ
ล่าง มันจะทำจะจะหน่อยกินพ่อไหมอ่ะ ล่าง นอนไปไปบอกแม่จอยล้างเองน่ะ
เออ
ล้าง
เออขูดจังซั่นละเดี๋ยวก็ร้อน มือนั่นบอกเช็ดหญ้าออกแน่นั่นแน่แน่แน่อย่าใกล้อ้าย
ล่าง ล่าง
พูดเอา ไม่สิถืออ้าย นั่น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 เจเจ เจว่างให้น้อง ว่างไหมน้อง
เจเอาให้น้องลูก
ว่างไหมน้อง
เจไปให้น้องก่อนลูก
ไปว่างเนี่ยโอ้ยลูกกูล้ม กูจะบอกมันเด้
ล่างแม่มึงตี
ล่างล่างอยู่
ไม่ทำน้องลูก
ยายเพชร ขี้ต้มขี้ฟงถือ
ล่าง
<laughs> มักล่างก็ได้
ล่าง
<laughs> กูตั้งมาล่าง
ล่าง
เจมันจะเข้าตาน้อง
ล่าง น้ำอยุใสครับมาล่าง
ล่าง
เจ้าน้ำอยุใสมาล่าง
ล่าง
บอกแต่เขาล่างที่เขาเงี้ยวล่างสิ
ล่าง ล่าง
เจมันจะโดนน้อง
ล่าง ล่าง
เงี้ยวตีละล่าง
เยี่ยว
เงี้ยว
เยี่ยว เดี๋ยวไปก่อน